สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านครับ ครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านนะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดนะครับ แกลบใหม่นะครับให้กลายเป็นแกลบเก่านะครับเพื่อนะครับให้เกิดประโยชน์ในการเกษตรนะครับ เพื่อสำหรับใช้ในงานเกษตรแล้วก็บ่เกิดโทษนะครับหรือบ่มีพิษสำหรับพืชนะครับ ครับเนื่องจากในตัวของแกลบนะครับจะมีซิลิคอนนะครับเป็นองค์ประกอบสัดส่วนหลายนะครับซึ่งในการ ย่อยสลายนะครับซิลิคอนตัวนี้นะครับก็จำเป็นต้องใส่ออกซิเจนนะครับและไนโตรเจนนะครับในการที่จะมาย่อยตัวซิลิคอนหรือว่าแกลบใหม่ๆนะครับตัวนี้นะครับเพื่อให้เป็นแกลบเก่านะครับแล้วก็นะครับกระบวนการย่อยนะครับก็จะมีความร้อนนะครับเกิดขึ้นนะครับมีแก๊สพิษนะครับ ถ้าเราเอาแกลบ ที่บ่ทันเก่านะครับหรือแกลบที่ย่อยบ่ทันสมบูรณ์นะครับไปใส่ต้นพืชนะครับจะเฮ็ดให้นะครับพืชนี่ขาดออกซิเจนนะครับขาดออกซิเจนและขาดไนโตรเจนนะครับเพราะว่าออกซิเจนและไนโตรเจนนะครับจะถูกดึง ไปใส่ในการย่อยสลายแกลบนะครับต้นไม้ต้นพืชของเรา จึงเกิดอาการนะครับ ขาดออกซิเจนและไนโตรเจนเกิดอันตรายกับพืชนะครับแถมยังเกิดความร้อนเกิดขึ้นมี แก๊สพิษเกิดขึ้นนะครับเกิดอันตรายกับรากพืชได้นะครับเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเนี่ยเหลือง ตายหรือบ่เจริญเติบโตชะงักนะครับนี่คือ ปัญหานะครับ ครับมาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์นะครับในการทำแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะครับในการหมักแกลบนะครับก็คือมีแกลบนะครับ แกลบ4ส่วนนะครับแล้วก็นะครับมูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์นะครับขี้วัวนะครับผมใส่ขี้วัวนะครับ1 ถึง 4 ส่วนก็คือใส่ได้ตั้งแต่1ส่วนถึง4ส่วนอัตราเท่ากับแกลบนะครับมีหลายกะใส่หลายมีน้อยกะใส่น้อยนะครับ ครับผู้ใดมีจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า จุลินทรีย์ จาวปลวกก็แล้วแต่นะครับสามารถนำมาใส่รวมได้นะครับหรือว่าน้ำหมักต่างๆนะครับ กะสิเกิดประโยชน์ นะครับ ในการย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับ ครับก็เริ่มจากการผสมนะครับตัวแกลบนะครับกับมูลสัตว์นะครับขี้งัวให้เข้ากันนะครับแล้วก็ เตรียมน้ำจุลินทรีย์ต่างๆนะครับผสมลงในน้ำแล้วก็ลดให้ความชื้นกับ แกลบกับขี้วัวนะครับ ลดให้ทั่วนะครับแล้วก็ทำการผสมนะครับผสมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำหมักน้ำจุลินทรีย์ของเรานะครับ ได้กระจายไปทั่ววัสดุสำหรับการผสมนะครับ ครับกะใช้หลักการคล้ายๆกันกับการผสมปูนนะครับพลิกกลับไปพลิกกลับมาจน ขี้งัวนะครับจนขี้งัวหรือมูลสัตว์ของเรานะครับได้คลุกเคล้าเข้ากันดีนะครับ กับแกลบนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราทำการตรวจสอบความชื้นของแกลบของเรานะครับได้โดยนะครับการกำบีบคายนะครับกำบีบคาย ถ้ามีความชื้นประมาณ 50-60% นะครับก็จะเห็นว่ากำบีบคายแล้วนะครับบ่มีน้ำไหลตามง่ามมือนะครับหรือบ่แห้งเกินไปนะครับจะเป็นก้อนแน่นิดหน่อยนะครับแตกออกแน่นิดหน่อยนะครับนั่นก็คือ ความชื้นที่เหมาะสมนะครับ 50-60% นะครับ ครับจากนั้นนะครับจากนั้นก็ตัก แกลบนะครับใส่กระสอบไว้นะครับมัดใส่กระสอบเก็บไว้ในที่ร่มนะครับหมักทิ้งไว้นะครับ1 เดือนขึ้นไปนะครับสำหรับการหมักนะครับจึงจะมั่นใจว่าแกลบนะครับได้ผ่านการย่อยสลายมีการ คายก๊าซพิษออกทั้งหมดแล้วนะครับ ครับในส่วนของประโยชน์ของแกลบเก่านะครับก็สิช่วยในส่วนของการปรับโครงสร้างของดินนะครับให้ดินเกิดความร่วนซุยนะครับให้รากพืชนะครับสามารถหาอาหารได้ดีนะครับต้นไม้ต้นพืชของเราก็เจริญเติบโตได้นะครับดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แกลบที่หมักแล้วนะครับจะมีสารซิลิกานะครับจะมีสารซิลิกานะครับที่พืชนะครับ ต้องการนำไปใส่เพื่อสร้าง ให้ต้นพืชมีความแข็งแรงนะครับและสามารถป้องกันนะครับเพลี้ยแมลงได้ดีได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เฮาสิหมักแกลบเฮาไว้แบบนี้นะครับ1เดือนขึ้นไปนะครับ1เดือนขึ้นไประหว่าง ในการหมักนะครับระหว่างในการหมักนั้นก็จะมีการตรวจเช็คความชื้นอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำนะครับเติมน้ำได้นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการหมักที่ดีและเร็วขึ้นนะครับเนาะ นะครับ ครับผมหลังจากการหมัก1เดือนผ่านไปนะครับเราก็จะได้นะครับแกลบที่เก่านะครับพร้อมใช้นะครับปลอดภัยสำหรับต้นพืชของเฮานะครับลักษณะของแกลบนะครับก็จะมีสีดำๆออกคล้ำๆนะครับนั่นก็หมายถึงมีการย่อยสลายนะครับจากสีเหลืองๆแล้วเรียบร้อยนะครับกลายเป็นสีดำๆนะครับอาจจะมีเชื้อราที่มีประโยชน์นะครับราขาวฝ้าขาวๆที่มีประโยชน์เกิดขึ้นนั่นนะครับเป็นสัญญาณที่บอกว่าแกลบของเฮานะครับพร้อมใช้แล้วนะครับเนาะ นะครับ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปการเฮ็ดแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่าให้พร้อมใช้สำหรับพืชให้ปลอดภัยสำหรับการใช้งานนะครับก็ได้ดำเนินมาถึงช่วง ท้ายของคลิปแล้วนะครับจังใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ จังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ทำคลิปต่อไปและจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านที่จะได้เฮ็ดขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ